ทำไมเบาหวานต้องตัดขาถามง่ายตอบยากมากแต่อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนควรรู้ครับเบาหวานคืออินซูลินพังน้ำตาลในเลือดก็เลยสูงแล้วมันแย่ยังไงน้ำตาลมากมายที่ค้างอยู่ในเส้นเลือดเนี่ยมันจะไปขูดผนังเส้นเลือดครับทำให้เป็นแผลเล็กๆอยู่ตลอดเวลาไอ้แผลเล็กๆพวกนี้ทำให้ไขมันในเลือดอะมุดเข้าไปอยู่ในผนังเส้นเลือดได้ที่เขาบอกไขมันพอกในเส้นเลือดมันเป็นอย่างนี้แหละครับมันไม่ได้แปะอยู่เฉยๆนะมันมุดเข้าไปในผนังเลยพอกมากๆเข้าเป็นไงเส้นเลือดมันก็ตีบดิแต่มันมีแย่กว่านั้นอีกครับผนังเส้นเลือดเป็นแผลถูกไหมร่างกายมันก็ต้อง healing นางก็จะส่งคอลลาเจนเนี่ยแหละครับมาสมานแผลปัญหาคือหนึ่งมันเป็นแผลเรื้อรังสองมันมีไขมันกระตุ้นให้มีการอักเสบตลอดเวลามันทั้งกระตุ้นแล้วก็ขัดขวางมันก็เลยกลายเป็นการ healing ที่แบบทุเรศทุรังที่สุดเลยฮะเราเรียกอีก้อนนี้ว่า atherosclerotic plaque มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเส้นเลือดก็จะตีบมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันเปราะบางมากครับเพราะคอลลาเจนมันมาประสานกันแบบห่วยๆถ้ามันแตกเมื่อไหร่นะ พูดได้คำเดียวครับว่าอีดอกลิ่มเลือดมหาศาลจะเกิดขึ้นเส้นเลือดจะอุดตันทันทีครับมีปรากฏการณ์เส้นเลือดตีบ plaque ระเบิดเนี่ยจะเป็นปัญหามากกับเส้นเลือดที่มันเล็กๆมันเล็กอยู่แล้วมันก็ตีบตันง่ายแล้วเส้นเลือดเล็กๆพวกนี้อยู่ที่ไหนครับ end point ของทุกอวัยวะนั่นแหละถ้าบึ้มที่หัวใจก็กล้ามเนื้อหัวใจตุยหัวใจวายถ้าที่สมองก็เป็น stroke ครับอัมพาตในลูกตาเนี่ยก็เป็นได้ที่จอประสาทตาตาบอดที่ไตก็เป็นได้ไตวายครับเนี่ยคนเป็นเบาหวานก็เลยต้องตรวจตาตรวจไตทุกปีอ่ะที่ทุกคนคิดว่าเส้นเลือดเส้นประสาทของเราตรงไหนห่วยแตกสุดตอบ ทีนครับงานนางหยาบสุดเส้นเลือดเส้นประสาทก็เลยหยาบตามไม่มีใครเอาตีขึ้นมาถักโครเชต์ใช่ไหมเส้นเลือดที่ขาของคนเป็นเบาหวานเนี่ยก็เลยพังง่ายมากแล้วถ้าเส้นเลือดพังปุ๊บเส้นประสาทพังตามทันทีครับก็เลยชาไงแล้วพอชาเราไม่รู้ว่าเราเหยียบอะไรบ้างแล้วนะคราวนี้เป็นแผลง่ายมากๆถ้าคนปกติเป็นแผลก็จะมีเม็ดเลือดขาวมาจากการเชื้อโรคถูกไหมครับแต่คนเป็นเบาหวานเส้นเลือดพังไปแล้วเลือดหนืดด้วยน้ำตาลมันเยอะมันก็เลยข้นเหมือนน้ำเชื่อมเม็ดเลือดขาวมายากมากครับติดเชื้อง่ายเป็นแผลเรื้อรังแน่นอนเนื้อตายก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นจังหวัดของเชื้อโรคซึ่งเชื้อโรคพวกนี้พร้อมจะมุดเข้าสู่กระแสเลือดนะติดเชื้อในกระแสเลือดได้ตุยนะมีทางเลือกเดียวครับต้องตัดขาทิ้งงานนี้ save limb ไม่ได้แล้วครับต้อง save life จบแล้วครับเบาหวานแบบย่อเชื่อไหมคนไข้เบาหวานเยอะมากไม่รู้เรื่องนี้นะก็เลยไม่ดูแลตัวเองมาสนใจทีคือตอนตัดขาแล้วอะบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นเบาหวานหรือเปล่างั้นพี่หมอกลางฝากนะอย่าลืมไปคัดกรองเบาหวานกันด้วยแล้วถ้าเป็นเบาหวานดูแลระดับน้ำตาลให้ดีที่สุดนะครับ